ก่อนอื่นก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับมาพบกับผมอีกเหมือนเดิมครับน้าชอเก้าห้อง หรือชอฟิชชิ่ง อย่างแรกเลยก็อย่าไลค์ กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ มีเวลาอยู่3 ชั่วโมง เดี๋ยวเราต้องกลับไปทำงานต่อเนาะก็ วันนี้อากาศดีนี่ดูอากาศครึ้มๆครึ้มๆเลยนะ พายุเข้า เอาละก็ผมพูดไม่ค่อยเก่งเนาะเดี๋ยววันนี้ก็ ไปตกปลาข้างทางครับ กบยางที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นกบยางเล็บเปื่อยV1วันนี้ใช้สี เหลืองเขียวครับนะ โอเคครับยังไงก็ฝาก ติดตามชมผลงานผมด้วยแล้วกันนะครับไปครับมีเวลา3 ชั่วโมงไปต้องรีบไปรีบกลับ วิ่ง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 โอ้โหสายฟูนะ วิ่งวิ่งวิ่งสายฟู เรียบร้อยครับนะโอ้โหเป็นไง ส่งต้องส่งนานเลยครับนะตัวนี้ เพราะสายมันฟู โอ้โหชั้นสายสวยครับนะตัวนี้ ส่งยาวๆเลย ไม่มีระแวงครับ เหนืออย่างนิ่มครับนะโอ้ยหมดเลือด กี่ส่งนานครับสายฟู มันวิ่งครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกบยางเล็บเปื่อยV1ตัวนี้เป็นเรื่องเขียวครับ กับช้อนไซส์สวยๆเลยนะ ฝากไว้ด้วยครับ กบยางเล็บเปื่อยV1สีเหลืองดำครับนะ กับปลาช่อนใหม่แหน่ เต็มปากครับฝากไว้เลยครับกบยางเล็บเปื่อยV1สี เหลืองดำ ตัวไม่ใหญ่ครับนะ หลุดไหม พูดจะหลุดอยู่แล้วนะ ติดอันนี้ดิอะไรเนี่ย เถาวัลย์ ติดเถาวัลย์ กบยางเรื่อยเปื่อยV1ครับสีเหลืองเขียวกับปลาช่อนข้างทาง ฝากไว้ด้วยครับ นี่ ฝากไว้ด้วยครับ กัดแล้วก็ซับเลยนะ หมายแตกเลยตัวเดียว กบยางเรื่อยเปื่อยV1สี เหลืองดำครับกับปลาช่อนข้างทาง ไซส์ปลาเข็มฝากไว้ด้วยครับ กิ่งอ่ะเนี่ย ก้านมันเยอะ กบยางเรื่อยเปื่อยV1ครับท่านนะ กัดยังดุ รถตัวนู้นเลย ฝากไว้ด้วยครับกบยางเรื่อยเปื่อยV1สี เขียวเหลืองครับนะกับปลาช่อนข้างทางครับ ฝากไว้ด้วยครับ เรียบร้อยแล้วนะ รถพอดี กบยางเรื่อยเปื่อยV1สี เหลืองเขียวครับนะกับปลาช่อนไซส์สวยๆเลย วัดกระเด็นกระดอนขึ้นมาเลยครับฝากไว้ด้วยครับ กัดอีกแล้วนะ กัดอีกแล้ว โอ้ยดึงกระชากพดไปเลย กับกบยางเล็บเปื่อยV1สีเหลืองเขียวครับนะ กัดกระชากเหมือนกันเดิมตรงนี้ปลามันค่อนข้างระแวงนะอุ้ย ค่อนข้างระแวงผิวน้ำนะตีดำน้ำเรียบร้อยครับนะ กบยางเล็บเปื่อยV1สีเขียวครับกับปลาช่อนไซส์สวยๆ เรียบร้อยครับนะไม้เดียวเลย กับกบยางเลยตีแบบดำน้ำครับนะ ขอช้าๆลากเนียนๆเรียบร้อยครับ กับกบยางเรื่อยเปื่อยV1สีเหลืองเขียว เต็มปากครับ กับปลาช่อนใสสวยๆเลยเหมือนกันฝากไว้ด้วยครับกบยางเรื่อยเปื่อย V1 มาเนี้ยเหรอ ทางนี้เหรอ มันไม่ใหญ่หรอก <coughs> กลืนครับผม กบยางเรื่อยเปื่อยV1สีเขียวเหลือง กกคคคคกกครับ นี่ เต็มคลอเลย กับปลาช่อน ไซส์สวยๆครับนะ ฝากไว้เลยครับกบยางเรื่อยเปื่อยV1 ก็สวัสดีนะนะตกปลาทุกท่านครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณนี่ 10 โมงกว่าๆกับเวลา2 ชั่วโมงกว่ากับการตีปลาช่อนข้างทางนะครับนะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า ได้กี่ตัวเนาะ เดี๋ยวโชว์กบยางก่อน กบยางที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นกบยางเลื่อยเปื่อย V1 สี เหลืองเขียวตัวเดียวเลยครับตัวนี้ โอเคครับก็เดี๋ยวเรา มาดูปลาช่อนกันว่าได้กี่ตัว ผมก็ไม่ได้รู้เหมือนกัน โอ้โห เอาละครับนะ มันนับกันโอ้มีตัวสวยๆ3 ตัว มันก็ได้เนาะ2 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ตัวครับนะ กับเวลา2 ชั่วโมงกว่า เอ้าตายตัวหนึ่งแล้ว ผมได้11 ตัวครับนะนี่ตัวใหญ่2 ตัวโลกว่า โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็ ขอตัวก่อน สวัสดีครับ